สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆอีกสักหนึ่งเมนูแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเมนูข้าวต้มหมูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ข้าวที่สุกแล้วแช่เย็นค้างคืนเนี่ย มาใส่ลงในหม้อนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมข้าวแล้วก็ต้มใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นก็มาเตรียมรากผักชีนะครับ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็ พริกไทยเม็ดนะครับโขลกส่วนผสมให้ละเอียดเลยนะครับผม จากนั้นก็เตรียมภาชนะเอาไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นหมูบดประมาณสามขีดนะครับ ใส่ลงไปในชามแล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้จนละเอียดนะครับ คลุกเคล้าขยำให้ส่วนผสมกับเนื้อหมูเนี่ยเข้ากันดี จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนเลยนะครับผม ปั้นเป็นก้อนขนาดก็ตามความชอบได้เลยนะครับ แล้วก็จะปั้นไปเรื่อยๆจนครบพอดีนะครับ จากนั้นก็ตั้ง หม้อนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเทลงไปนะครับ ระหว่างรอน้ำร้อนเนี่ยเราก็มาเช็คข้าวของเรานะครับ ข้าวก็จะเป็นเม็ด แล้วก็นิ่มดีมากเลยนะครับผม น้ำร้อนสักครู่เราก็จะใส่คนอร์ซุปก้อนลงไปต้มก่อนเลยนะครับ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดนะครับ จากนั้นเราก็จะนำหมูที่เราปั้นไว้เนี่ยลงไปในหม้อนั้นในน้ำเดือดๆได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ปริมาณก็เท่าๆกันได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นก็มาเตรียมผักกันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีซอยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำ พริกน้ำส้มกันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยกระเทียมจีน พริกขี้หนู พริกขี้หนูสีแดงนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ เราก็จะโขลกแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นเราก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับข้าวต้มหมูของเราได้เลยนะครับ สำหรับเมนูข้าวต้มหมูนี่ก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เอาไว้ทำทานช่วงเช้าๆนี่กับอากาศเย็นๆนี่ถือว่าเข้ากันมากเลยนะครับ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีซอย ตามด้วยกระเทียมเจียวสักเล็กน้อยนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับเมนูข้าวต้มหมูครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามดูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ